หาใส่นมอีกกรอบแล้ว
กะเพราโอ้ยพริกแกง
ไม่ ไม่
ในกล้องบอก
รถบัสเขาจอดไปนี่
เป็นไรจ้า
รถแมน
สนามกีฬา
สนามกีฬามันบอก
ขณะนี้เราอยู่ที่บ้านดูตำบลไพศาลอำเภอทวัดบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
กูเจอส่งเพื่อหน้าหน้าดูปุ๊บกูก็เดินกลับกูก้าวเลย
มื้อนี้ต้องมาใส่บริการเพิ่นแล้ว
จะ
เพราะว่าร้านร้านค้าข้างหน้ามีไม่เยอะ
จะเจอจะเจอบอถ้าบ่มีคนลงจะ
แต่มื้อนี้เฮาเล่นตะเว้นนะครับพี่น้องครับ
แม่อ้วนแล้วก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์มันได้สนามกีฬากลางเลยเพราะมึงเป็นที่อะไรทำไมไม่ลง
โอ้หยิบมานะ
เลยคำแรก
หยิบของแม่มานำหน่อย
งั้นพวกหนูจะหลับไปนอนนะครับพวกหนูจะนอนต้องนั่งสักครู่ทำอะไรนะคะ
พวกเขาเลิกตีสี่อยู่
ตีสี่ก็ไม่ได้พักค่ะ
ตีตีไปยังยางไปอาบน้ำอยู่วัดก็ทีแรกแปดโมงพอดี
เอาอาบบ้านตี
ฮะ
ดี
โอเค
ปื้อสุยางไปวัดมันจะมีความมุ่งมานาเนาะ
ว้าว กระเพราหมูชิ้น ตอนแรกครับ
พอตรงนี้คือเด่นบอล พอตรงหาตะมอมันตอบแล้วเอาไม้ผูกก็ผ่าน มีอยู่แล้วบอกกับก้างผ่าน
อือหืออร่อยเอาแม่คือบ่มาวะเดี๋ยวไปตามแม่ก่อน
มีมันบอก
แม่ เข้าได้แล้วเด้
เอาได้แล้วก็พอมากอ่ะ
เอาสั่งกินอยู่พุ่นแล้ว มันบ่มีหมูกรอบมัน
บ่มีอะเขาเอานั่งก็ได้เอานั่งก็ได้เวิร์ดก็นั่งกินญี่ปุ่นสุดบ่ได้บ่หลายบ่ญี่ปุ่น
แม่น หมูชิ้น
ฮะ
ฮะ
มันบ่หลายบ่ญี่ปุ่น
บ่ได้ล่ะ
อันนี้พัดลมไฟมันมาล่ะแล้วแม่ย่างไปเอามากินที่ก็ได้
โอเค
แม่จ้าขอบคุณค่ะจ้าเงินเหรอบอกก็สิจ่ายตัวกาแฟถือว่าแบบนี้แม่
ห้อยฝนตกลงมาพ่อก็สิบ่ชุ่มฉ่ำอยู่บ่ <laughs> เอ๊ะ
เอามาแล้วเอง
โอ้โห แล้วตอนนี้
เดี๋ยวว่าแค่หมูหมดเด้อ
ศิลปินดาวรุ่งเรามาแล้วนะครับ
พี่แดง
น้องเนเน่ น้องฮักแพง น้องฟ้าใส
อย่าว่าลาคิวของผู้อื่นก่อนหนูเด้อ
นี่แม่แค่มุ้ยแม่พี่แบ๊
สวัสดีครับ
พี่แบงสวัสดีค่ะ จ่ายเงินหรือยัง
พ่อสวัสดีครับ
ว้ายเส้นนี้คุณร่มค่ะ ค่ะ
เป็นไฟมาเลยเด้
ต้นตันไฟแล้วบ่แม่
มาแล้วมาแล้วว่าเอาคือมาสั่งรุ่นคือไดก่อนนี่
เอาเขาใส่เส้นไหมเส้นใหญ่เลย
ได้ของมาบาท
ก็ได้ก่อน
น้ำซุปแม่บ่นี่
สบายนะ
กินอยู่เต็มจังสีทอพัดลม
เขาเปิดแล้วบ่แม่
เปิดแล้วลูกเอ้ยพ่อจันแม่สิพามานั่งกินอยู่เต็มบ่
ไฟมาแล้ว
แป้งเด้อไม่ต้องลงกอดขาวเด้อ
เป็นเราคุยโทรศัพท์ชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยว
ชอบกินอะไรอีกแล้วแม่นแต่ชอบกินคุณพี่ใหญ่บาร์บียู
อ่า
โอ้ย
สดชื่น
ส่งเอื้อยเนาะดำไปแล้ว คุยไปแล้ว
ของโหที่นั่น
อย่าไปเรียน
ไม่เคยจับแต่เป็น
ไม่น่ารู้
จับเป็นเป็นคู่เล็ก
มึน มึนก็ได้
เดี๋ยวเอาถ้วยมาคืนเด้อ ได้ยินมาเนี่ย
บ่เชื่อบ่เชื่อ
หมูสับบวกข้าว
ไปถุงสีดำมันนี่
กินไปกินมาก็เผ็ด
คือบอกว่าเพิ่นมาเอาบ่เผ็ด
เขียนไปแล้วในเมนูบอกว่าเผ็ดน้อย
ต้องบอกว่าไม่เผ็ด
เขาอ่ะไม่เผ็ดกระยันบ่ใส่บักพริกให้เลยเนาะ
บ้า ใส่เอาละ มันยามันค่ะเอาถิ่มโหลดของไผ
บ่
อืม
บ่รู้แล้ว
บ่เคยได้ยินแต่บ่จำเป็น ลงไปยาเขียวแล้วมันก็ดังอยู่แล้วบัด
ฮะ อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ เรามีบวงสรวงที่ โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง บวงสรวงหนัง คายอ้อ
อยากเล่นเด้เนาะ
Happy birthday.
มันเกิดผู้สาว ก็ของหนูที่เดินไปสั่งกับแม่
ต้นน้ำเพชรบ้านแพงโอ้ยเผ็ดแต่ว่า
ไม่ส่งอะไรมาให้กูเลย
อู้เผ็ดเผ็ด
กะเพรารวมกะเพราเครื่องใน
เอาก๋วยจั๊บค่ะ
เครื่องในเอื้อยบอกแซ่บบอก
แม่ขนาดหมู
เดี๋ยวย่อไปกินอยู่เต็นท์เน้นบ่ไหว
ก็ต้องเผ็ดด้วย ใส่กล่องเด้อ
คิวไหมคิวแล้วปั่น
มือเรือนสิบหกอืมเลขออกตัวนี้
นี่นี่น้องชื่ออะไรลูก
ต้นน้ำเกิดพศอะไร สี่เจ็ด ซื้อเลยพรุ่งนี้ ห้าบาท ตัวละห้าบาทพ่อ
หัวบางไงว่าเป็นโปลิโอ
อ่า
ถือโลด
ฮะ
ถือไป เอาไปกินมันทำ
ว้ายโอเค คืนนี้เจอกันครับบ้านดูตำบลไผ่สารอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดสำหรับคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม